วันนี้พามาอัปเดตสต็อกกันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ตักอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเราถนนเสรีไทยนะคะ หกสิบแปด แยกหนึ่งกรุงเทพมหานครนะคะ มีรถเข้าใหม่สวยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทเท่านั้น ปีใหม่ไม่น้อย ใครกำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้ทำงานเป็นรถคันแรกขับในเมืองเน้นประหยัดน้ำมันขอแนะนำให้ดูคลิปนี้เลยนะคะ ราคาสบายกระเป๋าผ่อนเบาๆได้ประหยัดน้ำมันนะคะ คัดรถสวยเกรด เอ มาให้พี่ๆแล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพดีๆไว้ใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาริส วีออส อัลติสนะคะ หรือว่าตระกูลนิสสันนะคะ และตระกูลมิตซูบิชิมีหมดให้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน อย่าพลาดชมในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับอีโก้คาร์มือสองตักเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ อากาศค่อนข้างดีเลยนะคะ วันนี้จะพามาอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่นะคะ ของเราเนี่ยมีรถเข้าใหม่นะคะ เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าไปเรื่อยๆนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันแรกนะ หรือว่าเน้นประหยัดน้ำมันไว้ใช้ในเมือง ขอแนะนำที่นี่เลยนะคะ ที่นี่นะคะเป็นรถสวยคัดเกรด เอ รับประกันคุณภาพนะคะ เป็นรถที่ปีใหม่ไมล์น้อย เช็คประวัติศูนย์ได้ทุกระยะเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันตักให้ดูเลย นี่คือสต็อกของเรานะคะนี่ ยาวไปสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Vios Altis นะคะ Toyota Yaris นะคะ Honda City มีมาให้กันครบๆเลย Honda Jazz นะคะ มีทุกเกรดรุ่นกันเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันอยากได้เป็นมือสองไม่ต้องกังวลนะคะ ที่นี่นะคะ การันตีรถสวยคัดคุณภาพเกรด เอ นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ไม่มีตัดต่อโครงสร้างเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะพี่ๆ ใครกำลังมองหารถสวยสภาพดีไว้ใช้งาน อย่าพลาดชมคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวตักเปิดที่คันแรกกันเลยนี่โฉมนี้นะคะ อันนี้อาจจะไม่ใช่อีโก้คาร์แต่ว่าอยากขายนะคะ คันนี้เป็น Toyota ซี เอช อาร์ นะคะ ใครเจอโฉมหน้านี้เป็นทรงคูเป้สีขาวมุกนะคะสำหรับคันนี้ Toyota ซี เอช อาร์ ตัว หนึ่งจุดแปด เอ็น ที รถปี สองพันสิบแปด นะคะ กับราคา ห้าแสนเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ นี่ ซี เอช อาร์ เรามีทั้งหมด สองรุ่นนะคะ ที่เข้ามาตอนนี้มีตัว เอ็น ที แล้วก็เป็นตัวมิดนะคะ เอ็น ที ภายในจะเป็นเบาะผ้านะจ๊ะ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นเบาะหนัง ตั้งแนะนำไปตัวมิดนะคะ ตัวมิดได้ภายในเป็นเบาะหนังแล้วนะคะ มีสีดำสีขาวสีบรอนซ์เงินนะคะ สนใจทัก inbox มาได้เลยนะจ๊ะ ไล่มาที่คันต่อมาเลยนะคะ หรือใครอยากได้เป็น City Car City Car คือรถวิ่งในเมืองเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ขอแนะนำ Toyota Vios คันนี้นะคะ สีดำเพิ่งเข้ามายังไม่ติดจองนะคะ เดี๋ยวขอดูรายละเอียดนิดหนึ่งนะคะ <coughs> เป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดเป็นตัวรองท็อปนั่นเองนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า กับไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลเมตร ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่ๆคันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เป็นตัวรองท็อปสีดำนะคะ ภายในได้เบาะหนังมาแล้ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอทัชสกรีน แอร์ดิจิตอลออโต้มีมาให้แล้วนะ คันนี้ออปชั่นมาครบจัดเต็ม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daytime แบบ แอล อี ดี มาให้แล้วด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้ยังว่างอยู่ ติดต่อมาได้เลยนะคะ มาที่คันต่อมาเลยนะคะ คันนี้เป็นยาริสนะคะ ใครเป็นสาวกยาริสห้าประตูต้องไม่พลาดคันนี้นะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ต รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังมาให้แล้ว ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ มีชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะสวยเลยนะคะ เดี๋ยวตักเดินให้ดูด้านหลัง ใส่ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้ นี่เลยค่ะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรนะ ใครเน้นประหยัดนะคะ ขับง่ายจอดง่ายนะคะ maintenance ถูก ตักแนะนำโตโยต้านะคะ พี่ๆนะ เป็นแบรนด์หลักนั่นเองนะคะ แบรนด์หลักของเรานะคะ เป็นแบรนด์ที่ขายดีในประเทศของเราโตโยต้านะคะ อะไรหาง่ายซ่อมง่าย ค่า maintenance ถูกนะคะ หรือใครอยากได้ตัวท็อป ตัวท็อปเราก็มีเหมือนกันนะคะ ยาริสห้าประตูของเรา ขออภัยค่ะ <coughs> ตัวนี้เป็นตัวสีขาวหลังคาดำนะคะ เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรนะคะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ตัวท็อป ออปชั่นมาครบจัดเต็มนะคะ กล้องบันทึกหน้ารถจาก Toyota นะคะ ไฟหน้า แอล อี ดี ไฟตัดหมอกนะคะ ไฟหน้าออโต้มาให้แล้วที่ปัดน้ำฝนออโต้ ได้สีขาวหลังคาดำแบบนี้นะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสวยๆเลยนะคะ ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ กับสีขาวหลังคาดำคันนี้นะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ มาที่คันต่อมา หรือใครเป็นสาวก City หนึ่งพัน เทอร์โบนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ นั่นเองนะ ตัวนี้ก็ขายดีมากนะคะ เป็นสีเทาแลมโบด้วยนะคะนะตัวนี้เป็น Honda City นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ ตัว เอส วี เป็นตัวรองท็อปของเขานะคะ อ๋อ ตัวนี้เพิ่งติดจองไปนะคะ ลองให้ดูนะคะ เผื่อหลุดจองเนาะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ ห้าหมื่น นะคะ กับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นป้ายแดงเนี่ย ตัวนี้เป็นสีพิเศษนะคะ ต้องเพิ่มเงินด้วยนะคะ ข้ออ่า ตักจะแจ้งอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นสไตล์รถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะพี่ๆเบาะเนี่ยมันจะพับปรับแยกอิสระได้แบบ สี่สิบ หกสิบ นะใครที่ชอบขนของในขนของเดินทางคนเดียวสองคนด้านหน้าตักแนะนำเป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะคะแต่ถ้าเดินทางสามคนสี่คนตักแนะนำเป็นซีดานจะนั่งสบายกว่านะคะไปไรที่คันต่อมาเลยนะคะเป็น Vios อีกหนึ่งคันนะตักแนะนำเป็น Vios นะคะอ่า คันนี้ <coughs> Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะคะคันนี้ รถปี สองพันสิบแปด นะคะคันนี้อ่าใครกำลังมองหา Vios นะคะคันนี้เดี๋ยวตักขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะคะติดต่อมาได้เลยนะมาที่ยาริสอีกหนึ่งคันนะคะคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะคันนี้เป็นสีขาวห้าประตูเหมือนกันนะคะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daytime มาให้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบแล้วนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว High นะคะอ๋อคันนี้เนี่ยเขาติดจองรอไว้แล้วนะคะอันนี้ให้ดูตัวนี้เป็นตัว High นะเสียดายมากๆเลยนะคะติดจองไปแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวตักพาดูคันต่อไปดีกว่านะคะ <coughs> ใครสายซิ่งๆต้องมาเจอคันนี้เลยนะคะคันนี้ ภูมิใจนำเสนอมากทะเบียนสองห้าเจ็ดสองนะคะสีขาวใส่ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า รุ่น E รถปี สองพันสิบสี่ ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะคะราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะใคร มีงบไม่อยากผ่อนมาซื้อสดคันนี้สวยเลยปี สิบสี่ แต่รถไม่ช้ำนะคะภายนอกภายในสวยกริบมากนะคะสำหรับคันนี้ป่ะที่คันต่อมาเลยนะคะ มาที่ Vios อีกหนึ่งคัน ตัวนี้เป็นโฉมใหม่ Minor Change นะคะรถปี สองพันสิบเก้า นะ ให้ดูกันเลยนะคะหน้าตามันจะคล้ายๆตัว E นะคะแต่เป็นตัวใหม่นะเป็นตัว เอ็น ที นั่นเองนะคะโฉม Minor Change นะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว เอ็น ที รถปี สองพันสิบเก้า นะคะกับไมล์ แปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคุณพี่ได้รถปี สองพันสิบเก้า นะแต่คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะภายในเป็นเบาะผ้าอยู่นะจ๊ะ ใครที่ไม่ได้ซีเรียสเน้นเอาไปใช้งานทั้งแนะนำคันนี้เลยนะคะสวยมากนะคะรถปี สิบเก้า รถไม่มีเก็บสีสักชิ้นเลยสีเดิมๆการันตีนะคะได้เรทดอกเบี้ยพิเศษทุกคันเลยนะคะที่ตักแจ้งมารถปี สองพันสิบหก ขึ้นไป เอาขออภัยรถปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นไปจะได้เรทดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ขึ้นอยู่กับประวัติเครดิตของลูกค้านะคะที่นี่ออกรถได้ง่ายไหมออกรถง่ายนะคะมีเครดิตเกินหนึ่งปีนะคะหรือว่าใช้มีมีใช้บัตรเครดิตเกินหนึ่งปีนะคะสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะทำเข้าในระบบของเรานะคะได้รับวงเงินสามารถรับรถกลับได้ไวภายในหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ อ่าวงเงินออกมาปุ๊บรับรถกลับได้เลยนะคะ เลือกรถในโซนนี้ที่ยังว่างอยู่ เป็นรถที่พร้อมขายอยู่แล้วนะคะ มาที่ตัวนี้อีกคันหนึ่ง ตัวนี้ภูมิใจนำเสนอมาก ตัวนี้เป็นตระกูลยาริส แต่เป็นสไตล์ซีดานนะคะ เก๋งนั่นเองนะคะ ใครที่เดินทางสองคนอ่ะสามคนสี่คนบ่อยๆ แนะนำสไตล์นี้จะนั่งสบายกว่านะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเหมือนกันต่างกันที่ body เท่านั้นนะคะ body ตัวรถเท่านั้นนะคะสำหรับตัวนี้เป็น <coughs> Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง รุ่นมิดนะคะ รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาเออไมล์สามแสนไมล์สามหมื่นแปดพันกิโลเมตรนะคะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ก็สวยนะคะ แต่ว่าคันนี้ได้ภายในเป็นเบาะ ผ้านะคะ ได้ภายในเป็นเบาะผ้านะ ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวในโคมนะคะ แต่ได้ล้อแม็กมาแล้วนะคะ ล้อแม็กกระจกพับปรับไฟฟ้าแต่ภายในยังได้เป็นเบาะผ้าอยู่นะคะ หรือใครจะซื้อไปแล้วไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็ได้นะคะ ไม่ซีเรียสเลยนะคะ ตรงนี้ยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะ ไล่ไปที่ด้านหลังกันเลยนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนวีออและเดี๋ยวตั๊กจะหาเป็นที่ตัว ราคาเบาๆให้พี่ๆกันนะคะ ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ เดี๋ยวได้มาที่ด้านหลังกันเลยนะคะ ทางร้านมีรับประกันอะไรบ้างนะคะ ทางร้านมีรับประกันนะคะ ให้ สามสิบ วันนะคะ อะไหล่ทุกชิ้นส่วนเลยนะคะ แล้วก็ใครดูมาจากคลิปวิดีโอนี้แจ้งตักได้เลยนะคะ ตักแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ สอง ปี สองหมื่น กิโลเมตรของฟิกแมนนะคะ ติดต่อมาได้เลยบอกว่าดูมาจากคลิปรถรวม รถเก๋งผ่อนราคาถูกนะคะ แจ้งได้เลย มา มาที่คันนี้นะคะ คันนี้เป็น Vios อีกหนึ่งคันนะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า รุ่น E รถปี สองพันสิบเจ็ด กับไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะคะ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้เป็นตัว E นะคะ ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะ แต่โครงสร้างเดิมๆนะคะ ทะเบียนสวยด้วย สองศูนย์เก้าห้า เท่านั้นนะคะ นี่ คันนี้เดี๋ยวเดินวนให้ดูข้างหลังนิดนึงนะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมนะ ยังได้ได้เรทดอกเบี้ยพิเศษอยู่นะคะ ถึงไม่มีประกันศูนย์แล้ว แต่ถ้าดูมาจากคลิปนี้ ตักแถมประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ของฟิกแมนให้เลย สอง ปี สองหมื่น กิโลเมตรนะคะ สนใจโทรหาตักได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามห้าเก้า นะคะ อ่า จริงๆ พี่ๆอาจจะมองว่า เอ้าทำไมที่นี่โตโยต้ามันเยอะจังเลยนะคะ ตักแจ้งแบบนี้ก่อนนะคะ ที่ร้านจะเป็น รถปลดประจำการจากหน่วยงานนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เช็คประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่ หนึ่งหมื่น โลแรกนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้ทุกขั้นเลย ไม่ต้องกังวลใจ แล้วก็ โตโยต้าเป็นแบรนด์ที่ซ่อมง่าย อะไหล่หาง่าย ค่า maintenance ถูกนะคะพี่ๆ รถหน่วยงานส่วนมากก็จะเลือกใช้เป็นโตโยต้านะคะ อะไหล่หาง่ายนะคะ อะไรหาง่ายไม่ต้องกังวลใจนะ เรื่อง maintenance เนี่ยถูกกว่าแบรนด์อื่นๆเนี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เข้าที่ไหนก็ได้นะคะ อะไรหาซื้อง่าย แล้วก็ประหยัดน้ำมันเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของเขา แล้วก็เรื่องการขายต่อนะคะโตโยต้ายังได้ราคาดีอยู่เป็นอันดับต้นๆนะคะ มาที่คันนี้นะคะ คันนี้เป็น อ๋อ คันนี้ตักพูดไปแล้วเนาะ โอเคค่ะ สีบรอนซ์เงินอีกครั้งหนึ่ง Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สับสนเมื่อกี้พวกคันสีดำไป ตัว E เหมือนกัน ใครอยากได้สีดำมาเอาดำไปนะคะ ใครอยากได้สีบรอนซ์เงินมาเอาสีบรอนซ์เงินไปได้เลยนะคะไปหรือมีที่เลทราคาถูกด้วยหน้าหนวดพี่ยาริสหน้าหนวดของเราคันนี้นะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำสวยกิบเลยนะคะนี่โคมไฟไม่มีลงไม่มีเหลืองนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ ไฟโปรเจคเตอร์คู่หน้านะคะ มีมาให้ ไฟหรี่ไฟเลี้ยว ไฟใช้ได้ระบบระบบไฟใช้ได้ทั้งคันนะคะ ปุ่มระบบไฟต่างๆปกตินะคะ Toyota Yaris คันนี้ หนึ่งจุดสอง รุ่น G เป็นตัวท็อปสุดของเขานะคะ ในโฉมปี สองพันสิบสี่ นะ ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กว่ากิโลเมตรนะคะ ราคา สามแสนสองหมื่น สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้ปรับราคาลงมา ตอนแรก สามแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ ปรับราคาลงมาแล้ว คันนี้ก็ได้ประกันเครื่องเกียร์เหมือนกัน ซื้อไปแล้วอ้อน้องตั๊ก พี่กลัวว่าเดี๋ยวจะเครื่องพงเครื่องพังเกียร์มีปัญหา ไม่ต้องกังวลนะคะ ตั๊กแถมประกันเครื่องเกียร์ให้สองปี สองหมื่น กิโลเมตร มีปัญหาอะไรเขาเปลี่ยนให้เลยนะคะ ไม่ซ่อมนะ บริษัทที่ตักแถมให้ ไม่มีการซ่อมนะคะ พาเข้าสู่ปุ๊บเปลี่ยนให้ได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราแถมนะคะ ในทุกๆครั้งที่เราขายรถก็คือ เราจะแถมตัว W Smart หรือประกันอ่ะหรือช่วยเหลือฉุกเฉินตักพูดผิดนะคะ ตัวช่วยเหลือฉุกเฉินตัวนี้ถ้าซื้อจริงๆเนี่ยราคา เก้าพัน กว่าบาทนะคะ เป็นรถสไลด์เรียกได้หมดเลยทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางแตกนะคะ รถสตาร์ทไม่ติดนะคะ น้ำมันหมด แบตหมดทุกอย่างนะคะ ที่ไม่เกิดจากอุบัติเหตุรถชนรถนะคะ เกิดเหตุใดๆ เรียกได้หมดเลยนะคะ รถเสียอยู่ดีๆสตาร์ทไม่ติด เขาจะไปสไลด์ไปอู่ที่ใกล้เคียงนะคะ ช่วยเหลือลูกค้าได้ทันควันนะคะ รวดเร็วว่องไวนะ สนใจเราแถมตัวนี้ไปให้ด้วยนะคะ มาต่อที่คันนี้อีกหนึ่งคัน ใครสาวกแจ๊ส ตั้งแนะนำคันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็น Honda Jazz นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว เอส วี รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ไมล์ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตร ราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ใครสาวกแจ๊สนะคะ ตัวนี้เป็นโฉม โฉมสุดท้ายแล้วโฉมหน้าเก็บนะคะ ก่อนที่มันจะเลิกผลิตนะคะ ตัวนี้เป็นโฉมหน้าเก็บนะ ขายดีมากๆ ราคายังไม่ลงเลย ราคายังแข็งอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ สนใจมาได้เลยนะคะ มา มาที่อีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้เป็นคันสุดท้ายแล้วไปเดี๋ยวตักพาดูนะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport Yaris อีกหนึ่งคันนะคะ ตอนนี้นะคะไทย Yaris ห้าประตูของเราจะเยอะมาก เป็นไทยที่ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะคะ กับราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ออปชั่นภายในมาให้ครบจัดเต็ม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์แบ็กเจ็ดใบนะคะ เบาะหนังมีมาให้แล้วนะคะ กล้องถอยหลังมีมาให้แล้วนะคะ ไทป์นี้ที่เป็นไทป์ยาริสมีแอร์แบ็กที่เจ็ดใบทั้งหมดนะคะ เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วง เรื่องประหยัดน้ำมันก็คุ้มค่ามากๆนะคะ แมนทานง maintenance อารมณ์อะไร เปลี่ยนคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ แถมให้อีกหนึ่งคัน คันนี้คันสุดท้าย ใครชอบตัว ซี เอ็น จี จากโรงงาน ต้องไม่พลาดคันนี้นะคะ Honda City หนึ่งจุดห้า วี ซี เอ็น จี นะคะ รถปี สองพันสิบสอง ไมล์ แปดหมื่นห้าพัน เท่านั้น ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครอยากได้ที่ประหยัดกว่าน้ำมัน แนะนำตัวนี้ ซี เอ็น จี ตัวแก๊สนะคะ สีขาวแบบนี้ยังว่างอยู่นะคะ ไม่ต้องจัดไฟแนนซ์ก็ได้ พี่ๆมีตังมาซื้อสดได้ราคานี้กันเลยนะคะ หนูรวมโอนให้นะคะ ใครสนใจติดต่อตักมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามห้าเก้า นะคะ วันนี้ก็พามาอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ของเราคร่าวๆที่เป็นโซนอีโคคาร์หรือว่าซิตี้คาร์เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย อ่ะ เครื่อง หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ ถึงเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ใครกำลังมองหารถสวยสภาพดีไว้ใช้งานตรงนี้คือสต็อกแค่ส่วนหนึ่งที่พร้อมใช้งานชงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังมีโกดังที่เราเก็บรถไว้อีกที่รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ทุกสัปดาห์ ทุกวันเรามีรถเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ พี่ๆ มีให้เลือกคันนี้ไม่ทันไปคันนี้สเปคใกล้เคียงกันมีหมดเลยนะคะ เป็นปีใหม่ไปใหม่น้อย รถสวยคัดเกรดเอนะคะ สนใจอย่าลืมติดต่อตักมานะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ทุกอาชีพออกได้หมดนะคะ พ่อค้าแม่ขายนะคะ เกษตรกรนะคะ อาชีพแปลกๆมาได้เลยปรึกษากันได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ พี่ๆที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่นะคะ ตักจะมาอัพสต็อกไม่ว่าจะเป็นแบบเดี่ยวๆรีวิวรีวิวเต็มคัน หรือจะเป็นพูดแบบรวมๆให้พี่ๆได้เลือกหลายๆคัน มีมาให้ครบๆกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปที่ รถเก๋งผ่อนถูก สวัสดีค่ะ